ชดาวันนี้จะมาพูดเรื่องตะกร้อมือค่ะ รู้ไหมว่าตะกร้อมือแต่ละอย่าง จุดประสงค์ในการใช้ไม่เหมือนกัน ตัวนี้นะคะ อันนี้ตัวซี่จะค่อนข้างหนา หนามาก ใช้คำว่าหนามาก กดไปจะไม่ยืดหยุ่นนะคะ อันนี้จะเหมาะสำหรับกวนแป้งที่มีความหนืดมากๆ ส่วนอันต่อไปก็จะเป็นนี่มีความบาง ยังมีแบบหยุ่ยๆอะส่วนอันนี้จะเป็นตะกร้อซิลิโคนนะคะ มีความยืดหยุ่นเหมือนกัน อันนี้เหมาะสำหรับเอาไปกวนในหม้อที่เคลือบเทฟลอน เวลาเรากวนมันจะไม่เป็นรอยที่ตัวหม้อเนาะ แต่ถ้าเกิดเป็น2อันนี้ไปกวนในหม้อเทฟลอน มีรอยจ้า ห้ามนะ แล้วก็อันนี้ก็ตีไข่ได้ เพราะว่ามันเบา ตีไข่ได้ เท่ากับว่า2อันนี้บางๆ ตีไข่ได้ ส่วนอันนี้ไว้ตีแป้งหนาๆจ้ะ